อ้าวสวัสดีนะครับผม ก็วันนี้นะครับ <coughs> เครื่องลูกค้า <coughs> ไอ้ที่ว่าเจ้าของเขาสั่งไว้นะครับ ตัวนี้ ก็เดี๋ยว จะลองติดเดี๋ยวฟังเสียงดูก่อนนะครับ ก่อนทำเมื่อกี้นิ่มไหม เฟืองน่าจะเงียบแล้วเนี่ยเครื่องเนี่ย
เฮ้ยเติมมันยังอ่ะ
อ่ะลองดิ
ข้างล่างข้างล่าง เติมมันก่อนดิ
ลองติดแล้วควงไปเรื่อยๆควงแบบปล่อยวาล์วแล้วก็หมุนดึ๊กดึ๊กดึ๊กนั่นแหละแล้วไม่มีเสียงบ้างแหละ ก็เงียบแล้วเนี่ย
เงียบหน่อยเดียวเอง
น้ำมันมีป่ะ อ่าไม่มีมึงก็หมุนติดไงน้อง ก็แปลกวะเนาะเออแต่ติดก็แปลกอะ
นี่
ลองดึงสายเนี่ย
นี่ เฮ้ยนี่น้ำมันในกระติกไอ้นี่นี่รักเขาแม่ง
โอ้โหชิบหาย
มีไหม
มี
มีห้าหยดอ่า
มีมีมีแต่มันหยดอยู่นะ
อืม
เออ
แน่นอนเลยพวกนี้
เออมันก็แปลกเนาะน้ำมันไม่มีก็ไม่ติดด้วยอืม
เออแปลกนะรถนะ
อืม
หมุนหมุนให้ติดอะยังไงก็ต้องติด
ทำไมเติมเมื่อคืนนี่ไม่เป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยเมื่อคืนเติมมาเนี่ย
ไปโดนตัวไหนมาหนู
อืม
งานมันเยอะต้องเติมหน่อย
พอดเลยนะ โอ้โหฟังเสียง กูจะเปลี่ยนอะไรก่อนดีวะเนี่ย
หมุนหมุนก่อนเลยทีแรก
ฮะหมอน้ำดีก็ภูมิใจแล้วพอแล้วแค่นั้นแหละ
ล้าวหมดเลย
เออ <coughs> โอ้ เดี๋ยวข้างเดี๋ยวข้าง เออพอได้เนี่ย อ่า เสียงก็นิ่มดีอยู่นะครับ ฮะ
เปลี่ยน
<laughs> อ่ะโอเคนะครับก็มันเปลี่ยนอยู่แล้วสำหรับเฟืองนะครับ ถ้าใครต้องการถังน้ำมันนะครับเฟืองหรือว่าอะไรก็ทักเข้ามานะครับแต่นี้ผมเปลี่ยนทิ้งอยู่แล้วไม่เอานะครับ อ่า ช่างหรือ <coughs> แล้วก็เดี๋ยวไปทำสีฝาข้างนี่เปลี่ยนให้ใหม่อยู่แล้วนะครับเป็นมือหมุนหน้านะครับ อ่าเปลี่ยนเฟืองฝาข้างฝาสูบ
ฝาข้างไม่ได้แต่แรงก็ได้นะ
ธรรมน้ำยังโอเคอยู่
ดูน้ำตรงถังน้ำมันได้นะ
อ่ะคิวต่อไปเตรียมรอเลยนะครับสำหรับเครื่องนะครับตอนนี้ก็ได้มาอีกสองตัว นี่หนึ่งตัวนะครับแล้วก็หนึ่งอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวต้องใช้เวลาหน่อยนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้งานมันเยอะนะครับดูนะครับนี่เครื่องรอคิวนะครับ อันนี้ส่วนหนึ่งนะครับอีกส่วนอยู่นอกบ้านนะครับนนยังไม่เคยทำอะไรสักตัวเลยนะครับ แต่ใครจะมาทำอะไรก็จะเพิ่งมานะครับเดือนนี้นะครับอ่าว่ากันเดือนหน้าเลยดีกว่านะครับ อ่ะโอเคนะครับผม อ่ะนะครับเดี๋ยวมาดูภายในนะครับ นี่ แน่ เฟืองไม่ต้องพูดถึงนะครับเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับลูกปืน ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ
นี่
เบียวกระรุด เบียวหลุดด้วยกันเนี่ยกูว่าทำไมควันขาวจังเมื่อกี้
ไม่รุดมันแค่น็อตไขเฉย
แต่ไม่ใช่ปัญหานะครับเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับเบียวก็เปลี่ยนนะครับ แม่เฟืองก็พอได้ ห่างประมาณการไม่ขีดอะ <laughs> อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตลื้ออีกแป๊บนึงนะครับผม <coughs> อ่ะนะครับสำหรับอะไรนะครับตอนนี้ก็ <coughs> เดี๋ยวจะเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับพวกเฟือง นะครับ อ่ะอันนี้การแท้โอ้โหบูทกระจายนะครับโอ้โห แน่นอน อ่ะ มีรอยทรงรอยสักด้วยนะครับ อ่ะนะครับก็เดี๋ยวช่างเปลี่ยนนี้ด้วยด้วยบูทเนี่ย บูทปลายก้านนะครับแล้วก็ แคมนะครับเนี่ยแคมเดิมนะครับ แล้วก็ลูกปืนนะครับ แล้วก็เฟืองนะครับเฟืองโอ้โหแย่แย่นะครับใช้ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ เฟืองนี่ไม่ต้องพูดถึง ยังไงก็ดังนะครับ อ่ะฝาข้างภายในก็โอ้ปั๊มน้ำมันน่าจะดีครับนี่ รอยยังไม่มีรอยนะครับนี่ ก็ถ้าใครสนใจฝาข้างก็ทักเข้ามานะครับอ่าอยากได้อะไรก็ทักเข้ามานะครับ อ่ะโอเคนะครับพวกฝาข้างนะครับแล้วก็ อ่าฝาสูบแท้นะครับ อ่ะนะครับ ไม่ต้อง ก็ อันนี้สำหรับเครื่องอ่าตัวที่ลูกค้าสั่งประกอบนะครับมาดูเอานะครับ อันนี้ไม่มีหมกเม็ดนะครับอันนี้วาล์วก็วาล์วแท้ทุกอย่างฝาสูบแท้หมดเลยนะครับนี่ นี่นะครับ แล้วก็ฝาข้างก็ใหม่เนี่ยให้ดูกันให้เห็นเลยนะครับ คุ้มนะครับราคานี้คุ้มคุ้มมากนะครับนี่ ก็เดี๋ยว เฟืองนะครับเหลือเฟือง อ่าเหลือเฟืองเปลี่ยนเปลี่ยนเฟืองใหม่นะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยว ขออนุญาตอีกแป๊บนึงนะครับเหลือพ่นทำสีนะครับ มันจะเสียเวลาเราทำสีนะครับเครื่องพวกนี้นะครับอ่าทำสีมันใช้เวลานานนะครับ ก็ไหนจะลอกสีกว่าจะพ่นกว่าจะแห้งโอ้หลายเรื่องนะครับคิดแล้วปวดหัวนะครับ อ่ะโอเคนะผม อ่ะนะครับตอนนี้ก็ <coughs> เริ่มประกอบแล้วนะครับ ก็เฟืองใหม่เหมือนเดิมนะครับเปลี่ยนทุกตัวนะครับ ยกเว้นตัวนี้ตัวเดียวนะครับนี่นะครับ แล้วก็ลูกปืนใหม่ นะครับปืนใหม่ทุกตับเลยนะครับแล้วก็อันนี้ฝาข้างนะครับ ใส่ขากระดาร้อยห้าสิบด้วยนะครับนี่ นี่ประมาณนี้ อ่ะก็เหลือชุดไล่ข้างอย่างเดียวนะครับอ่า แล้วก็ ก้านเกิดอะไรใส่หมดแล้วใช่ไหม อ่ะ อันนี้ก้านนะครับนี่นะครับ อ่ะขออนุญาตอีกแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวให้ช่างเขาประกอบไปเรื่อยๆก่อนนะครับผมอ่ะเปลี่ยนเฟืองใหม่ทุกตัวเลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับผม อ่ะนะครับก็ตอนนี้นะครับ มึงใส่สลับกันบอกว่าวะเนี่ย
เออไม่หรอก
อ๋ออันนี้ ชุดไล่ข้างนะครับตุ้มเบี้ยวนะครับแล้วก็เฟืองใหม่ทั้งตัวนะครับนี่ อย่างที่บอกเลยนะครับอันน้ำมันจะหยอดไหมน้อง
ครับ
<laughs> โอเคครับพี่ยังไงโทรบอกครับผม อ่ะอันนี้สปริงไม่ใช่อะไรวะขากำมนาร้อยห้าสิบนะครับมึงใส่สปริงไงน้อง
ก็พี่ยังไม่ตัดให้เลย มาดู
สปริงอะไรวะ เมื่อสปริงเบรกใส่เขาก่อนไป เจ้าของเขารีบ
มันจะเร็วไป
อ่ะโอเคนะครับเฮ้ยอย่าลืมไอ้นี่นะเนี่ย หม้อพักน้ำอ่ะ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวดัดสปริงให้ปนโนตแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวก็จะประกอบได้เลยนะครับผม อ่านะครับตอนนี้ก็เสร็จตามสั่งเจ้าของนะครับสีม่วงนะครับ อ่านี่ครับชุดไฟหน้านะครับใหม่หมดเลยนะครับตัวนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวตีฟังเสียงนี่ช่าง พอพอ อ่ะนี่นะครับ อันนี้เป็นขาก็มานาร้อยห้าสิบนะครับอ่าเดี๋ยวมันจะมีรอบหอบมันอยู่นะครับ อ่าอันนี้หอบแบบร้อยยี่นะครับ อันนี้ยังไม่ได้มาใส่เลยช่างตัวล็อกมือหมุนแล้วก็มือหมุนด้วย อื้อหือ อ่าแท่นเครื่องมันจะดังหน่อยนะครับแท่นมันโดดนะครับ นี่นะครับรอบต่ำนะครับ นี่ถือว่าโอเคเลยสู้ดีนะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะได้นะครับเครื่องตัวนี้นะครับก็ต้องสั่งจองนานหน่อยนะครับเดือน หนึ่งเดือนไม่อย่างต่ำนะครับ อ่าเดือนเดือนครึ่งสองเดือนก็ว่ากันไปตามคิวนะครับ อ่า ตามตามสั่งนะครับอยากได้ยังไงก็ทักมานะครับอยากได้แบบไหนก็ ใครบอกกันมานะครับ ราคาก็ว่ากันไปตามหน้างานนะครับ ตัวนี้นะครับจบไปสามหมื่นสองนะครับก็คือค่าส่งเจ้าของต้องออกเองนะครับอ่า อะไหล่ภายในก็อย่างที่เห็นเลยนะครับเปลี่ยนตามนั้นนะครับ อ่า อ่าหอบแบบร้อยยี่นะครับหอบได้นะครับเนี่ยนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะได้เครื่องแบบนี้ก็ทักมาเบอร์นี้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้านะครับ อ่าแล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับเราขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ